เอาละครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับอาจารย์ฉัตรชัยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ฉัตรชัยนะครับก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ตู้เย็นและตู้แช่นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรครับอย่างอื่นนะครับขอซักประวัติอาจารย์ฉัตรชัยนะครับอาจารย์ฉัตรชัยทำงานที่ไหน แล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อครับ ก็ขอบคุณ นักศึกษานะครับที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ ผม อาจารย์ฉัตรชัยนะครับ เคยรับราชการอยู่ที่ช่างกลปทุมวันนะครับ หรือว่าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ก็ทำการสอนเรื่องเครื่องทำความเย็นมาตั้งแต่ปี 2528 ครับ ถึงพ.ศ. 2555 แล้วก็ เกษียณมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบ้าน ก็ ก่อนที่จะเกษียณก็ได้ไปสอนให้กับโครงการพระดาบสมา 4 ปี ก็มีความรู้ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเขาต้องการอะไรนะครับ ผมก็เลยเจาะเฉพาะบางรายเท่านั้นนะครับ บางรายการที่ผม ก็จะแนะนำเขาว่าควรจะสอนอะไรบ้างในวิถีชีวิต อย่างสมมุติว่าผมจะสอนให้ล้างแอร์เนี่ย ผมก็สอนแค่1วันเท่านั้นนะครับ มาเรียนกับผม1วันรับประกันครับว่าล้างแอร์ได้ แล้วก็ค่าเรียนไม่ได้เสียนะครับ ฟรีครับ ครับ อันนั้นคือเรื่องประวัติของผม ทีนี้ขอเล่าเรื่องของเครื่องทำความเย็นนะครับ ในมุมของเครื่องทำความเย็นเนี่ย เราอาจจะแบ่งตามการใช้งานได้หลายอย่างนะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ ตู้เย็นเนี่ยประตูเดียว หรือตู้เย็น2ประตู ตู้เย็น2ประตูก็มีแบบรุ่นเก่าที่สมัยก่อนนี้ผมเคย service อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมาใหม่เนี่ย2ประตูก็มีแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ นอกจากอินเวอร์เตอร์ซึ่งใช้คอมเป็น three phase แล้วนะครับ ก็ยังมีอินเวอร์เตอร์ซึ่งใช้ คอมรุ่นใหม่กว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งคอมรุ่นใหม่เนี่ย ภายในไม่ได้มีลูกสูบก้านสูบแบบสมัยโบราณนะครับ ก็มีอีกรูปหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับ อีกอันหนึ่งที่เรากำลังสนใจอยู่ก็คือเครื่องนะครับ หรือว่าตู้แช่นะครับ ตู้แช่น้ำแข็งนะครับ ตู้แช่น้ำแข็งหรือว่าตามเซเว่นเขาก็ตู้แช่ไอติมนะครับ ที่เราเดินเข้าไปซื้อไอศครีมเป็นแท่งๆพวกนี้ครับ พวกนี้จะมีอุณหภูมิลบตั้งแต่ 18 องศาขึ้นไปนะครับ มันก็จะเย็นมากนะครับ นี่ถามว่าน้ำแข็งเนี่ยจริงๆมันเป็นก้อนตั้งแต่มันเป็นก้อนแต่-1 องศาแล้วครับ-1 องศาก็เป็นก้อนแล้วครับ ถ้า-18ก็เย็นจัดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านไปดูนะครับ ว่าตู้แช่ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ใช้สารทำความเย็นเบอร์อะไรนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ทำให้กินกระแสไฟน้อยลง แล้วก็สารทำความเย็นก็เป็นสารประเภทรักโลกนะครับ ไม่ทำลายโอโซนนะครับ ก็จะแพงนิดนึงแต่ว่าเนื่องจากการทำงานของเราเนี่ยทำแบบ safe ที่สุดนะครับเราก็เลย ได้เครื่องที่ประหยัดไฟด้วยแล้วก็รักโลกมากยิ่งขึ้นโอเคนะครับ
โอเคครับ
เราก็เชิญออกไปข้างนอกดูได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวอาจารย์นะครับก็จะพาเราออกไปดูนะครับว่าตู้แช่กับตู้เย็นนั้น มีการทำงานที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับโอเคครับ
ถ้าเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง NPK Channel ขอบคุณครับ